สนับสนุนโดย C ASEAN สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเงินทองไม่ต้องเครียดนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเปิดเสรี ASEAN กันแบบเจาะลึกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการเปิดเสรี ASEAN ตรงนี้ที่กำลังจะมาถึงในสิ้นปี 2558 นี้นะคะ ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มกันของกลุ่มประเทศที่จะทำให้เกิดโอกาสขนาดมหึมากันเลยทีเดียว ซึ่งหลายธุรกิจนะคะ รวมถึงภาคธุรกิจจริงหลายภาคส่วนเนี่ยเริ่มจะเข้ามาเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ไทยเบฟเวอเรจเองนะคะเป็นหนึ่งในบริษัทผลิตเครื่องดื่มขนาดใหญ่ของประเทศไทยค่ะที่ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะคะที่เริ่มต้นขยับตัวในเรื่องนี้อย่างชัดเจน เห็นได้ชัดนะคะจากแผนการรุกตลาด ASEAN ที่เขาประกาศออกมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตรงนี้นะคะ และแน่นอนค่ะว่าไทยเบฟเองนั้นก็มุ่งเน้นนะคะที่จะสร้างตลาด ASEAN ให้เติบโตในทุกตลาดอย่างยั่งยืนและไม่ใช่มุ่งหวังแค่การเติบโตทางธุรกิจของไทยเบฟเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังคงมุ่งหวังให้เห็นการเติบโตของภาพรวมเศรษฐกิจของ ASEAN กันอีกด้วย เห็นได้จากการผลักดันโครงการ C ASEAN Center แห่งนี้นะคะ ที่ทางไทยเบฟนั้นมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะทำให้เป็นศูนย์กลางทางด้านของธุรกิจศิลปวัฒนธรรม C ASEAN แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตึกไซเบอร์เวิลด์ริมถนนรัชดาภิเษกนั่นเองค่ะคุณวิเชฐหรือว่าพี่เวของน้องๆในตลาดทุนหรือว่าในตลาดธุรกิจเนี่ยนะคะ จะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรเกี่ยวกับการเติบโตของ ASEAN หลังจากนี้ เพราะว่าพี่เวเองเนี่ยนะคะก็มีประสบการณ์มากมายค่ะ ทั้งจากตลาดทุนแล้วก็จากการทำดีลธุรกิจขนาดมหึมาในภูมิภาคนี้เนี่ยนะคะ วันนี้จะมานั่งร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ใน ASEAN ที่ไปสัมผัสมากับพี่ตู่กันด้วย ถ้าอยากรู้ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เดี๋ยวนะวันนี้เรามาพบกับพี่เวไม่ได้เจอกันนานนะแต่ใจยังถึงกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับพี่ตู่ครับ
เมียฟังอยู่ป่ะ
ฟังอยู่ครับน่าจะยังดูอยู่นะครับ
<laughs> วันนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาเยี่ยมพี่เวที่ตึก Cyber World
ฮะฮะ
C ASEAN Center
ใช่ครับ
นะคะชื่อเนี่ยเรารู้จักแต่คำว่า ASEAN อะนอกนั้นไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมทีนี้ก็จะถามมันก่อนว่า
อืม
เรื่องของ ASEAN เนี่ย พี่เวมีมุมมองเรื่องของการเติบโตหรือว่าการจะไม่เติบโตของ ASEAN อย่างไร
ผมคิดว่าโตแน่ๆล่ะเป็นว่า ผมมองว่า ASEAN ไม่เคยชัดเท่านี้มาก่อน
อือหือ
นะครับแต่ผมบอก
อืม
ASEAN เนี่ยมันเริ่มมาโอ้โหเป็น15 ปีแล้วมั้งครับไอ้คำว่า
ฮะ
ASEAN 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 แล้วเราก็จับมือกันแบบนี้พี่ตู่เคยจับนะ
อ่าจำได้อ่าอ่า
<laughs> ขึ้นเวทีก็ต้องจับมืออย่างนี้นะฮะแต่ว่าบนความจับมือนั้นนะผมคิดว่ามันเป็นทฤษฎีเยอะ
ใช่ อืม
นะครับแต่วันนี้มันมาถึงจุดที่ เราคิดว่าทุกคนเริ่มตื่นตัว มันมีข้อพิสูจน์อยู่อย่างหนึ่งนะพี่ตู่ครับผมมองดูที่
อือหือ
ต่างจังหวัด นะครับเดี๋ยวนี้จังหวัดชายแดนที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือเป็นจังหวัดที่ติดอยู่กับประเทศ
อ่า อือหือ
ASEAN เนี่ย
อ่าเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ไหนบ้างคะ
โอ้โหมีจังหวัดตากมีมหาสารคามมีสงขลามี
อ่า ตากซึ่งดังฝั่งตะวันตกติดพม่า มหาสารคามก็ตะวันออกเฉียงเหนือ
มีทางใต้
สงขลาก็ทางใต้ทางเหนืออีกนะ
ใช่ครับมีสงขลาทางเหนือก็มีครับ
อ่าฮะ
เชียงรายคราวนี้ประเด็นผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่าคอนโดมหาวิทยาลัย ที่ดิน
อือหือ
ของคนพวกนี้จังหวัดพวกนี้นะฮะแล้วลามมาถึงจังหวัดอีสานหลายๆจังหวัดเนี่ยนะครับ
ฮะ อืม
ขึ้นมาเนี่ยว่าใกล้เคียงกับกรุงเทพสมัยสัก10 ปีที่แล้ว
เออ
คือคอนโดตารางเมตรละ 30,000 ถึง 50,000 นะครับเดี๋ยวนี้กรุงเทพตารางเมตรละแสนกว่าถึง 200,000 นะครับผมก็เชื่อว่าตรงนี้คือการตื่นตัวเพราะว่าถ้าคอนโดขายได้ร้านอาหารขายได้ที่ดินราคาขึ้นแสดงว่าการค้าการขายเนี่ยมันดี
หมายถึงราคา อือหืออือหือ เออเออ อืม
นะครับก็ผมก็ถือว่าการจับมือกันทางทฤษฎี
คนเข้าไปอยู่ urbanization คนเข้าไปอยู่กันเยอะ
มันมาแล้ว
อ่า
ซึ่งเป็นสิ่งที่คาดหวังฝันมากับพวกเราเลยว่าทำไมทำอย่างไรคนถึงจะไม่อพยพมาหางานในกรุงเทพอย่างเดียว
อืมอืม อ่าฮะ
นะครับพอดีต้องเรียนพี่ตู่ว่าผมมีสอนหนังสือ
อืม
นะครับสอนหนังสือเกี่ยวกับ Family Business เป็นครูเวนะฮะก็ไม่คิดไม่ฝันที่ต้องไปเป็นครูนะพี่อาจจะตามพี่ตู่แต่ว่าประเด็นก็คือว่าผมสอนเนี่ยผมทราบเลยว่าลูกของเรียกว่าทายาททางธุรกิจเนี่ย
ครูเว เออ
ของ นักธุรกิจท้องถิ่นที่เป็นอยู่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวนี้ไม่มีความประสงค์จะเข้ามาหากินในกรุงเทพแล้วนะครับ
ลูกเฒ่าแก่หัวเมืองไม่อยากเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพอีกต่อไปแล้วซึ่งผิดปกตินะ
ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับเพราะว่าเขาพูดกับผมงี้ครับประมาณ
เออ
70% ที่คุยกับเราเนี่ยสมมติใน10 คนนี้มี7คนที่พูดว่า
อืม อืม
พี่ผมอยากเรียนกับพี่มากเลยนะแต่พี่ช่วยไปสอน ที่แถวจังหวัดผมหรือว่าใกล้ๆที่ผมไม่ต้องเดินทางเข้ามาเพราะว่าธุรกิจผมอยู่ที่นั่นผมไม่อยากมาที่นี่
ไม่มีคนอื่นด้วยนะ อ๋อ
สมัยก่อนต้องบอกว่าอยากจะมาเรียนที่ไหนที่กรุงเทพ
เดี๋ยวจะมา อ่า
ผิดไปเยอะเลยครับ10 ปีที่ผ่านมาพี่ตู่
อืมอืมเอ๊ะพี่ว่าอย่างนี้มันเป็นส่วนดีนะเพราะเหมือนกับว่าคนรุ่นเนี้ยทายาทเฒ่าแก่รุ่นใหม่ที่อยู่ในหัวเมืองต่างๆเนี่ย
สำคัญมาก
เขาเริ่มเห็นท้องถิ่นมีความสำคัญเริ่มเห็นกิจการของครอบครัว
สำคัญมาก สำคัญมาก
นะฮะนี่แหละคือตัวจักรใหญ่ที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไป
สำคัญมาก ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับแล้วเดี๋ยวนี้ทางธุรกิจที่ทางไทยเบเวอเรจทำอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ฮะ อืม ค่ะ
ก็ต้องมีเขาเรียกว่า distribution center หรือว่ามีโรงงานที่อยู่ใน เขตพวกนี้ด้วย เพราะว่ากำลังซื้อนี่
อืม
มันอยู่ตรงนั้นกับชายแดนข้ามไป
อ่า
นะครับ
เออเบีย
กลยุทธ์มันก็เปลี่ยนหมด
คู่แข่งของคู่แข่งยักษ์ใหญ่ในประเทศอื่นๆเนี่ยถ้าเราดูเขาแล้วเทียบกับภาคธุรกิจของเราเนี่ยจะไปกันไหวไหมแข่งกับเขาได้ไหม
ผมคิดว่าแข่งได้ถ้าแพ็กกันดีๆ คือผมมองว่าตอนนี้
แพ็กกันดีๆนี่ใครแพ็กกับใคร
แพ็กก็คือรายใหญ่กับรายเล็กแพ็กกันดีๆ
ของเราเองใช่ไหมฮะอ่า
ของเราเองเพื่อไปแข่งนะฮะ ผมมองว่าอย่างบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่น CP ไทยเบฟ
อืม
หรือว่าพวก TUF Central กลุ่มพวกนี้นะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งทางมิตรผลทางอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
เขา ทำมาหากินกับ supply chain
อืม
รายเล็กรายกลางรายเล็กแล้วกัน เอางี้แล้วกัน sourcing บ้างวัตถุดิบบ้าง
อ่า
logistics บ้าง distribution center บ้างเอเย่นยี่ปัว
อืม อืม
ของพวกนี้นะครับ ทำงานกันเรียกว่าเป็นจังหวะจะโคนมากขึ้น นะฮะผมมองตรงนี้เพราะว่าผมอยู่ใน
I see คือแทนที่
real sector
ต้องแก้ไขความเข้าใจผิดคือแทนที่จะกินรวบทั้งหมด
ไม่มีแล้วครับ
ไม่ใช่คือเขาทำงานร่วมกับรายกลางรายเล็ก
ทำงานร่วมกันทำงานร่วมกัน
ช่วยกันเขาคล้ายกับที่ปูนทำเหมือนกัน
ถูกครับ
นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
ถูกครับ
มันไม่ได้แปลว่ารายใหญ่จะกินธุรกิจรายเล็กหมดเดี๋ยวนี้ concept มันเปลี่ยนแล้ว
กินก็กินไม่ได้พี่ตู่
กินไม่ได้เดี๋ยวมันตืบเอา
ไม่ใช่มันคือมันกินแล้วมันอ้วกออกมาเพราะว่ารายเล็กมันก็เจ๋งเหมือนกันเจ๋งเหมือนกัน
เลยใช่มันไม่ไหวใช่รายเล็กเขาก็มีความเก่งของเขาพอเกาะกันเป็นกระบวนเนี่ยความเข้มแข็งมันจะเกิด
ฮะ ใช่ใช่
นะฮะทีนี้ พี่เวเนี่ยรุกการตลาด ASEAN ของไทยเบฟด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็รับหน้าที่นั้นไว้
ทีนี้ในส่วนไหนบ้างอะ
ผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดิมเข้ามาเนี่ยก็ซึ่งปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะฮะก็คือคุยเรื่องกฎระเบียบอะไรของตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เพราะเราไป list อยู่ที่นั่น
อ่า
นะฮะ
อ่าใช่
ผมก็ดูเรื่อง compliance
พี่เคยลงทุนให้กองทุนเหมือนกันช่วงหนึ่ง
ผมดูเรื่อง investor relation
อ่า
นะครับดู corporate com
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็หันมาดูกลยุทธ์ ASEAN มากขึ้น เพราะว่า
อืม
ทางไทยเบเวอเรจเองเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มไปซื้อกิจการในต่างประเทศ
อือหือ
นะเริ่มตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่ารุนแรงหน่อย
มีเฟรเซอร์
นะครับ ใหญ่สุดก็ Fraser Neave เนี่ยนะฮะซาสีที่เราดื่มกันตั้งแต่สมัยสาวๆ
พี่ชอบดีลนั้นมากเลยพี่คือความภูมิใจของประเทศไทย
ยังจำได้นะครับ
อ่าฮะ
Fraser Neave ซาสีก็ หลังจากตรงนั้นนะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแนวคิดของพวกเรานะฮะว่า ในเมื่อเราเนี่ยเป็นบริษัทที่เหมือนกับทีมชาติไทย นะฮะทางคุณถาปนาเนี่ยบอกผมตลอดเวลาบอกพี่เวเราบุกไปที่ไหนก็ตามนะครับ
อืม
ตอนนี้คนมองรู้จักว่าไทยเบฟเนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้ว เพราะเราเรียกว่าเข้าไปซื้อสิงคโปร์ซึ่งอายุต้อง130กว่าปีเฟรเซอร์นีฟ
อืม อืม
แล้วเราก็ไปซื้อกิจการที่สกอตแลนด์นะฮะ
อืม
มีที่เวียดนามมีที่พม่ามีที่อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เท่ากับว่าเราใหญ่แล้ว เราเห็นว่าโอ้โหนี่มันเป็นพลังที่สำคัญ
เออ
เราเหมือนเล่นเล่นในนามทีมชาติ
อือฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณหนุ่มก็บอกว่าอย่าลืมบอกนะพี่ว่าเรามาจากเมืองไทย
อืม อ
โอ้โห ผมืฟังแล้วบอกโอ้โหผมมีพลังทำงานเลย
ม
เพราะว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ก็แปลว่าเรากำลังจะทำให้เป็นตัวอย่างว่าคนไทยเนี่ยบุกได้
อืม เอาธงไทยไปปักได้อ่า
ถูกไหมฮะทุกวันนี้เจอคุณทศเซ็นทรัลนะฮะเจอคุณธีรพงศ์
อ่าฮะ
TUF
อ่าฮะอ่าฮะ
เจอคุณสุภชัย
อ่าฮะ
CP ทางด้าน
ค่ะ
True เนี่ย
เออ
ทุกคนก็มีใจอย่างนี้หมดเลยฮะมีใจบอกว่าในเมื่อเราไปได้
อืม
คนเล็กๆที่เป็น supply chain ที่คุยกับเราเนี่ยก็ย่อมน่าจะมีความรู้และน่าจะมีโอกาสที่จะไปอย่างนั้นได้เหมือนกัน
อืม อืมอืม
นะผมก็เลยเชื่อว่า วันนี้อาจจะไม่ใช่สู้ได้กันแบบว่ายกต่อยก แต่มันเหมือนกับเรามีทีมชาติตัวเล็กๆที่เตรียมจะไปสู้ในอนาคตอีก10
ฮะ
ปีข้างหน้าเนี่ยเยอะ
อืมอืม
ผมเชื่อว่าพลังเรามี ที่ประเทศไทย
เอออีก10 ปีประมาณ10 ปีได้นะ
ก็เหมือน ทำทีมชาติเด็กขึ้นมา
เออ
ตอนนี้นะฮะผู้ใหญ่ก็ไปลุยก่อน
เออเหมือนทีมนักบอลไทยที่เราไม่คิดหรอกว่า
เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ
จะเริ่มมีอะไรมาได้เออ
พวกนี้นี่เมื่อ10 ปีที่แล้วเขาก็เป็นนักบอลที่กระต๊อกกระแตกอยู่ตามจุดนั้นจุดนี้อาจจะอยู่ในสลัมด้วยซ้ำนะฮะบางคนนะฮะแต่ว่าเขามุ่งมั่นพอถึงเวลาพอเขามีพลังเขามีโอกาสในการโชว์ฝีมือทีมชาติไทยก็ชนะได้
อืม อือฮะอือฮะ อืม อืม เออตะกี้พี่เวฟพูดถึงอันนึงพี่ตุกติดใจคือที่ว่าเราไปไหนเนี่ย
จิตใจดีหรือไม่ดีครับ
ติดใจดีสิ แอบติดใจมาตั้งนานทำห่วง
<laughs> ครับผม
<laughs> คือว่าเวลาที่ไปที่ไหนเนี่ย
ครับ
นะคะ คุณถาปนาบอกว่าไทยเบฟไปที่ไหนไปต่างประเทศอย่าลืมเอาความเป็นไทยติดไปด้วย
ถูกครับ
ช่วยพูดออกมาเป็นรูปธรรมหน่อยสิยกตัวอย่างให้ท่านผู้ฟัง
รูปธรรมฮะผมยกเร็วๆเลย2อันนะฮะเรามี2โปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ที่
ดูหน่อยเออ อืม
SEA ASEAN Center นี่อันที่
เออ
1นะครับ SEA ASEAN Center เนี่ยเราเขียนว่า ASEAN as one ก็คือพอเราพูด SEA ASEAN Center ปั๊บเนี่ย แรกๆเนี่ยผมก็มีคนทราบบอกโอ้โหนี่คุณถาปนะไทยเบฟสร้างศูนย์นี้ขึ้นมาเราบอกว่าใช่ เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่าเราเนี่ยสามารถไปได้ เราก็เลยอยากจะเปิดเวทีให้กับคนตัวเล็กๆเช่นน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยคิดอ่านอยากจะทำอะไรเนี่ย
อืม
มันคิดในประเทศไทยไม่ได้แล้วมันต้องคิดคบหากับพวกเพื่อนๆใน ASEAN แล้วก็เลยตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา
อ๋อ
นะครับตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา
อันนี้เป็นที่อบรมได้ไหม
เป็นที่อบรมด้วยครับมีตั้งแต่ห้องเรียนมีห้องสมุดมีมุมกาแฟนะฮะ
อืม ฮ่าฮ่า
เราเรียกว่า SEA ASEAN Agora นะฮะ
เออ
AKORA
เออ
Agora นี่เป็นศัพท์โบราณนะฮะ
แปลว่าอะไร
ตั้งโดยอาจารย์ดร.สุรินทร์พิสุวรรณ
เออเออ
ท่านมาเยี่ยมท่านบอกวิเชษตั้งตรงนี้ว่า SEA ASEAN Agora
เออ
ผมก็ถามว่าอาจารย์แปลว่าอะไรครับเขาบอกมันเป็นศัพท์โบราณมากๆเลย
อืม
สมัยกรีกเนี่ยกรีก
อืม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 
อะที่เรากรีกเนี่ย เขาประชุมกันนะพวกนักปราชญ์กรีกพวกโซเครติสพวกอะไรต่างๆเนี่ย
I see
เขาบอก Agora แปลว่าเวทีของการระดมสมอง
อ่าพี่นึกว่าพี่รู้จัก AG ไม่ใช่ AK Ago เนี่ย
ครับ ครับ อ๋อ A G A G โทษที
AGO RA
A G
และ Agora
A G O R A
Symposium อะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละครับคำนี้แหละครับพี่
ระดมสมองนักปราชญ์เออ
นะฮะเรามี auditorium นะครับสามารถจัด
ค่ะ
seminar ใหญ่ๆเรามี space ตรงนี้นะครับเราสามารถจัด exhibition หรือว่าจัดเป็นเหมือนกับสัมมนาเล็กๆได้นะฮะเรามีมุมที่เป็นห้องสมุดมีมุมที่เป็นห้องประชุมนะครับขึ้นไปอีก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
3-4 ชั้นนะครับ SEA ASEAN Center
มันกี่ชั้นเนี่ยตึกเนี้ย
ทั้งตึกนี้มัน20กว่าชั้นครับ
20ชั้น
แต่ว่าเรามีประมาณชั้น
อืม
10 ถึงชั้น 14 นะครับที่ SEA ASEAN
10 ถึง 14นี่ของไทยเบฟเป็นตึกซี ASEAN
ใช่ครับของ SEA ASEAN นะครับก็ต้องเรียนว่าไทยเบฟเนี่ยสร้าง
อ่า
center นี้ขึ้นมา
อือหือ
แต่ว่าไม่ได้มีวัตถุประสงค์ว่าจะให้ เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าเป็นของไทยเบฟ เพราะว่าคุณฐปนาบอกว่าพี่ครับ
งั้นบอกของพี่แล้วกันอ่ะพี่ยอมเสียสละ
ผมได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเป็นV Center ดีไหมครับ
เออ V Center
วรวรรณ <laughs> V ASEAN Center
V ASEAN ไง V R ASEAN
ได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวผมจะไปเสนอบอร์ดดูนะฮะ
อ๋อได้ได้ได้
ความคิดมันก็คือง่ายมากเลยครับความคิดคือว่าในเมื่อเราสามารถไปได้
ค่ะ
ทำไมเราถึงไม่เปิดโอกาสให้คนที่มีโอกาส
อืม
ได้พบเจอกันกับพวก ASEAN ด้วยกันเนี่ยไปได้เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยจะ3ปี5ปีเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็น social enterprise ก็คือปล่อยให้มันเป็นของ Public ไปปล่อยให้มันเป็นของคนที่ศรัทธาปล่อยให้คนที่ชอบในแนวคิดเนี่ยเขาอาจจะระดมทุนสนับสนุนเข้ามาเพราะว่าเราใช้ทุนของเราเองเนี่ยสร้างไปก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่อยากเสียเวลาว่าไปคุยกันจนเข้าใจแล้วค่อยๆระดมทุนเราก็เลยคิดว่าเอาละไม่เป็นไรสร้างไปก่อน
ฮะ อือหือ
นะฮะแล้วถ้าใครคิดว่าชอบในแนวคิดรู้สึกว่ามีพลังพอที่อยากจะเข้ามาสนับสนุนเราก็จะเปิดรับ
อืม เออ
นะฮะการสนับสนุนนั้น
เดี๋ยวจะต้องถามต่อเรื่องนี้นะคะทีนี้พี่มีอย่างหนึ่งนะคะคือว่าเมืองไทยเนี่ย คือมีคนตั้งมหาลัยอะไรเยอะแยะแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมมีแม้กระทั่งมหาลัยทักษิณ นะคะ
ครับ
มหาลัยของ อะไรนะมหาลัยกรุงเทพ
CP
ของ CP ของอะไร
ครับ
ทำไมไม่มีการตั้งมหาลัย ASEAN ล่ะ แล้ว
มหาลัย
เอาพวกครีมทั้งหลายเด็กทั้งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไอเดียที่ดีเป็นไอเดียที่ดีมาก
มาเรียนด้วยกัน แล้วก็มันทางไปการสร้าง networking ของ ASEAN ในการที่ว่าอันเนี้ยสร้างได้เร็วกว่า
ครับ ขอบคุณพี่ตู่ที่ช่วย จะเรียกว่าจุดประกายก็อาจจะใช่แต่ว่าจริงๆช่วยกระตุ้นให้เร็วขึ้นคือจริงๆเรามีคำคำหนึ่งใน SEA ASEAN ของเราแล้วคือ SEA ASEAN Academy
เออ อ๋อซี
นะครับ
ASEAN Academy
Academy
อืม
นะฮะไม่เอาร้องเพลงนะ <laughs> แต่อาจจะมีร้องเพลงได้เพราะว่า
<laughs>
SEA ASEAN Center เนี่ยเรามี
อ่าฮะ
footnote อยู่ข้างล่างว่า Business Arts and Culture
อ่ามี culture ด้วยโอเค
เพราะฉะนั้นมันจะมี
ค่ะ
เรื่องธุรกิจศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
ถูกผสมผสานกันไป Academy ของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องพวกนี้แหละครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
เรื่องพวกนี้แหละครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อนะคะหลังจากเบรกนี้ค่ะกำลังสนุกเลย
ครับ
กลับมาอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมมาพบกับพี่เวเดี๋ยวเราเริ่มเจาะลึกแล้วว่าไอ้ซี
ครับครับพี่ตู่ครับ
ASEAN Center เนี่ย
ทำอะไรกันแน่
ตั้งขึ้นมาเพื่อทำอะไรแล้วทำอะไรเห็นบอกมีห้องน้ำนี้พี่ยังงงอยู่เลย
โอ้เอาอย่างนี้ครับพี่เอาเร็วๆก็คือว่าพอเราเรียกตัวเองว่าเป็น center เนี่ยเราต้องบอกว่าเราเป็นแหล่งศูนย์รวมของการพบปะ
อืม
เรียกว่าพบปะกันเพื่อแลกความรู้ พบปะกันเพื่อทำธุรกิจ
เออ
พบปะกันเพื่อโชว์ความสามารถทางด้านศิลปะวัฒนธรรม โชว์ชิ้นงานนะฮะ
อ่า
พบปะกันเพื่อสอนหนังสือกัน นะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเป็นการพบปะกันของชุมชน
ไลฟ์
ASEAN
อืมเอ้ยพี่ get แล้วเพราะว่าเราไม่มีที่พบปะแบบนี้
ไม่มีครับ
พี่จะไปเจอที่ไหนสัมมนาก็ไปโรงแรม
มันไม่มีแบบนี้ครับ
ถ้าภาครัฐก็ไปตามทำเนียบนะกระทรวงนั้นกระทรวงมันไม่มีแบบนี้
ไม่มีแบบนี้ครับ ครับ
อ๋อนี่มีพร้อมหมดเลย
ฮะฮะฮะพร้อมทุกอย่างครับพี่
นะฮะ และ มีทั้งความรู้มีทั้งแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมีทั้งสังสรรค์มีทั้งกีฬาด้วยไหม
กีฬาก็มีครับ
มีอะไรในเนี่ยสนุกเหรอ
อ๋อไม่ใช่ฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีเรื่องของเน้นไปทางด้านความรู้ล่ะ
<laughs> อืม
เน้นไปทางด้านโอกาสนะฮะเราจะมีแม้กระทั่ง
ฮะ
business matching นะครับผมจะทำโครงการที่ชื่อว่า
อืม
Startup Runway
อืม
นะฮะเมื่อกี้ที่เรียนไปว่าเราเน้นคนรุ่นใหม่ นะครับเราก็บอกว่างั้นถ้าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความฝันเนี่ยเอาไอเดียมา
ค่ะ
pitch กันเลยดีกว่า
แล้วถ้าคนรุ่นเก่าอ่ะ
คนรุ่นเก่าถ้าอยากมีไอเดียมา pitch เราก็ได้
ไปฝั่งตรงข้าม
เออไม่มานี่แหละ <laughs> มานี่แหละพี่นะฮะแต่ว่าแต่งตัวเด็กๆหน่อยนะ
<coughs> อืม แต่โดยเด็ก
เพราะว่าต้องแข่งกับเด็ก
ตายแล้วพี
ถ้าเดี๋ยวแพ้เขาแล้วอาย
่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วบ้างเนี่ย
อ๋อไม่ต้องหรอกพี่ตู่เด็กเสมอ
<laughs> ปัญญา
เอาไอเดียมาแข่งกันนะฮะ
เออ
คั้นเอาเฉพาะไอเดียหัวกะทิแล้วเดี๋ยวจะมี training
อือหือ
ให้นะครับเราชื่อว่า entrepreneurship training
เออ
ก็คือสร้างผู้ประกอบการบนจิตวิญญาณที่มีผู้ใหญ่มาถ่ายทอด เสร็จแล้วเนี่ยเอาไอเดียมาสอนให้ทำธุรกิจ
ค่ะ
สอนให้เริ่มธุรกิจ
อือหือ
สอนให้ทำบัญชี
อือหือ
สอนให้ทำเรื่อง leadership อะไรต่างๆปั๊บต่อไปไปพันไป pitch เงิน
อืม
เริ่มลงทุนจริง
อันนี้คือเน้น real sector ด้วย
ครบเลย ครบเลยฮะ real sector สิ
แล้วพวก sector อย่างพวกพี่ล่ะ
ความรู้
ไม่ sector อย่างพวกพี่จะทำยังไงให้มันสามารถจะเชื่อมกับ ASEAN ได้
โอ้ได้เลยครับ ก็คือคน pitch เงินไงครับคือเวลาที่
อ่า
pitch เงินก็คือ sector มาเจ้าของเงินนั่งเจ้าของนั่งอาจจะเป็นบริษัทจดทะเบียน
อือหือ
นะฮะอาจจะเป็นหน่วยงานรัฐ
ค่ะ อืม
นะครับที่ผมพูดถึงนี่คือ ASEAN นะฮะไม่ใช่จดทะเบียนในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
ค่ะค่ะ
อาจจะมาจากสิงคโปร์มานั่งแล้วบอกเออไอเดียดี
เออ
I buy your idea
อือหืออือหือ
and then invest
เออมันอย่างเอาถ้าเราสนใจซิงเทลสิงคโปร์เทเลคอม
นะฮะ ถูก คราวนี้อาชีพอย่างพี่ตูก็คือคนที่สนใจในเรื่องของการลงทุนเพื่อคนอื่นใช่ไหมฮะเช่นมีเงินรวมๆกันมาเป็น
จัดมาพบกันได้ อือหืออือหือ
venture cap fund เป็นอะไรต่างๆก็มานั่งดูไอเดีย
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
ชอบไอเดียซื้อให้ลูกค้า
อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
ทำได้ครับ
นั่นคือฝั่งของการที่จะพบสิ่งที่เราอยากจะลงทุนเพื่อลูกค้า
เจอกันแน่นอน เจอกันแน่นอน
แล้วทำอย่างไรตรงเนี้ยมีแนวคิดไหมที่ว่าเอ๊ะแล้วพวกอุตสาหกรรมอย่างกองทุนเนี่ยจะสามารถที่จะไปขายที่ ASEAN ได้
แน่นอนฮะคือถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นเวทีแล้วอยู่เมืองไทยอ่ะเราได้เปรียบเหมือน
อ่า อ่าฮะ
UN อยู่กรุงเทพเงี้ย
อ่าฮะ
นะฮะเราก็ได้เปรียบ
อืม
ได้เปรียบก็คือว่าเวลาที่เรามีไอเดียมาเนี่ยถ้าเกิดว่าโครงการมันไปได้แล้วดีเนี่ยนะไอเดียมันจะมาเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
พี่ตู่สามารถตั้งกองทุนขึ้นมา
มันจะหลั่งไหลพอเวลามาอืม
แล้ว raise fund จากที่ไหนก็ได้แล้วบอกว่านี่คือไอเดียของ
ค่ะ
ASEAN
อ่าฮะ
นะฮะ raise fund จากยุโรปมาก็ได้เพราะเราคัดไอเดีย ASEAN ขายให้
อือหืออือหือ
ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ทำได้ครับพี่ตู่สบายมากเลย
อ่าอ๋อน่าสนใจนะ
เวที
เออแล้วทิ้งที่ว่าตึกอันเนี้ย นอกจากเป็นที่พบปะแลกเปลี่ยนจริงเป็น
ครับ
ASEAN center จริงๆแล้วถ้าชื่อแบบนี้แล้วเป็นแห่งแรกนะ
ถูกครับถูกครับ ถูกครับ
ที่ยังไม่เห็นที่ไหนหวังว่าจะได้พบมหาลัย
แห่งแรกใน ASEAN ด้วยครับ
ASEAN อีกนะต่อไปนะ
Academy
นะคะทีนี้ไอ้ในเกี่ยวกับเรื่องของ culture ศิลปะวัฒนธรรมหรือต่างๆของ ASEAN เนี่ย มีแนวคิดจะทำอะไรบ้างนะคะที่ผ่านตึกนี้
เริ่มเลยก็คือว่าเนี่ยถ้าพี่ดูมันยังแห้งๆไหมฮะ
แห้งค่ะ
แห้งๆครับยังขาด sculpture
กินทินเนอร์
ขาดรูปภาพ <laughs> ตอนนี้มีแต่กลิ่นทินเนอร์มันใหม่มากแม้กระทั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับ
<laughs> ใช่ อ๋อ อ่าฮะ
ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมี เขียนเอาไว้ว่า Thai Beverage เนี่ยบริจาคให้ทำจากถังไม้โอ๊กที่ retire ออกมาจากโรงงานกลั่นสุรา
โอ้
ซึ่งถังไม้โอ๊กเนี่ยต้องอายุ100 ปีแล้ว นะฮะ
โอ้ยตายตายตาย
เราทำ เรื่อง การทำให้เรียกว่าไทยเนี่ยโด่งดังขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
อืม
ผมมีโครงการหนึ่ง
อืม
ASEAN นี่มีโครงการเดียวนะฮะอีกโครงการหนึ่งเราเรียกว่าบอกความเป็นไทยไปทั่วโลก นะครับก็คือว่า
อ่า
Thainess to the world ล้อคำนี้
Thainess to the world
to the world นะครับ
ค่ะ
ผมทำโครงการที่ชื่อว่า Water Festival กับ River Festival อันนี้คือที่ไทยเบฟ
Water Festival นะฮะกับ
พี่ให้พี่เดา
River Water ก่อนน้ำ
Water Festival 13 14 15 เมษา
สงกรานต์
River Festival
ลอยกระทง
ถูกต้อง
<laughs> กระทงสาย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำงี้ทำไมครับเพราะว่าเราอยากให้คนเนี่ยจดจำ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะยิ่งชาวโลกแล้วกันนะเดี๋ยวเรียกชาวต่างประเทศเลยเขาจดจำว่า
อืม อ่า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 
ในเมืองไทยเนี่ยมี2เหตุการณ์ใหญ่ๆเนี่ยก็คือ River and Water เนี่ยนะครับ
อืม
เพื่อที่เราจะได้ช่วยดึงเอาความดีงามของวัฒนธรรมไทยเนี่ยกลับขึ้นมานะฮะกลับขึ้นมาแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องการสืบสาน
อ่า
แล้วก็ต้องดีงามแล้วให้เด็กเขาสนุกด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการดีไซน์ของพวกนี้ยากมากเลยฮะ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
แหมมันก็ต้องมีกิม
อยากรู้
มิกแม้กระทั่งอย่างสมมุติว่าอย่าง Water รอบนี้นะครับจะมี 13 4 15 นะครับ
อ่าฮะ
เวลาเรารดน้ำดำหัวนะครับ
เออ
ปกติเนี่ยเราบอกใส่เสื้อสีสวยๆลายดอกพี่ก็จะเห็นแล้วลายดอกที่เรานึกภาพพี่ต้องนึกภาพออกแล้ว
อืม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 
ลายดอกของพี่คือเสื้อเชิ้ตลายดอก
อืม อืม
รอบนี้ผมไม่ผมใส่เป็นเสื้อยืดและมีดอกด้วยแล้วสวยวัยรุ่นอยากใส่
อืม จะยืดสีขาวเปล่าจ๊ะ
เสื้อยืดสีขาวฮะ
อู้
เสื้อยืดสีขาว
แล้วถ้าโดนน้ำล่ะ
พี่ผ้าดีผ้าหนาผ้าหนา
จงใจหรือเปล่าเนี่ย
มีดอกไม้บังนะฮะ
เออ
ประเด็นก็คือว่าเรามีขันมีข้าวตอกดอกไม้ที่สำคัญนะฮะ
อืม
ผมยกตัวอย่างแค่วัดเดียวคือวัดประยูร
อือหือ
รอบเจดีย์วัดประยูรเนี่ยเป็นเจดีย์ยูเนสโก
ค่ะ
นะครับมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในนั้น
วัดประยูรนี่แต่เจ้าคุณพระประยูรวงศ์ในรัชกาลที่ห้า
นั่นแหละครับพี่ต้นตระกูลนะใช่เสร็จแล้วเนี่ยรอบเจดีย์ในวันที่
พระมเหสีพระองค์แรก
13 45เนี่ยผมจะมีพิธีรดน้ำดำหัวขอพร
อืม
นะครับคนไทยเราก็ยังไม่ตื่นเต้นนะพี่ฟังมีอะไรเนี่ย
อยากไป
แต่นะพี่ตู่
<laughs>
พี่จะได้เห็นไวรัล Facebook หรือ Instagram หรืออะไรเนี่ยผมเรียกไม่ค่อยถูกนะแต่วัยรุ่นศัพท์เขาเนี่ย
เออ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 
ถ่ายรูปนะฮะพี่ ฝรั่งตัวใหญ่ๆเลยนะพี่ใส่เสื้อสวยๆดอกๆนะยืนนั่งอยู่ข้างบนแล้วก็ลูกเขาตัวเล็กๆหัวแดงเหมือนกัน
เออ โอ้น่ารักจังเลยเออ
ขอพรฮะ ก็ถ่ายไปทั่วโลก
อืม
คราวนี้แหละพี่บอกความเป็นไทยไปทั่วโลกเลย
โอ้เจ๋งมากเลย
นะฮะพี่แบบนี้ครับตัวอย่างเวลาไม่ค่อยมีแต่ผมเล่าให้ฟังเป็นน้ำจิ้มฮะ13
โหน่าปลื้มเออฮะ
45ได้เจอกัน
43 45แล้วก็แต่อันนี้คือเปิดให้กับคนทั่วไปหรือเปล่าคะ
ทั่วไปฮะพับลิกเข้าได้ครับ
ตายแล้วแล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปล็อกไว้ก่อนเพราะว่าสงกรานต์เนี่ย
อ๋อ
เดิมว่าจะต้องไปต่างประเทศ
ปกติ อ๋อฮะ
แต่ว่าปีนี้จะอยู่
ถ้าอยู่แจ้งผมมาครับ
อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับผมอยู่เหมือนกันอดไปต่างประเทศกันพี่
อยู่แน่นอนอยากดูจริง
คิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วลืมไป
ๆไม่ไอเรื่องไม่ไปต่างประเทศไม่ใช่อะไรนะไม่ได้ว่าโอ้ยตายเราเสียสละอยู่ในเปล่ากลัวเครื่องบินตกตอนนี้
โอ้โหพี่ ไม่ตกแล้วล่ะ
โอเคทีนี้อ่ะเรา เหลือเวลาอีกนิดนึงนะคะประมาณสัก2-3
ครับ
นาทีเนี่ยเราจะคุยกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือเรื่องของ
ครับครับครับ
เขาเรียกอะไรนะคุณเทียบของ วิธีการทำธุรกิจนะคะ ว่าเหมือนกับทำอะไรนะเครื่องบิน AH เท่าไหร่เนี่ยเออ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 ไม่ใช่
A380 ไม่ NS นะพี่
MH นะไม่ใช่ MH A380
อ๋อครับ
เออมันธุรกิจอะไรเทียบยังไงฮะ
ผม คือผมเป็นนักการตลาดเหมือนพี่ตู่อะฮะ
อือฮะ
คือเวลาจะอธิบายให้พนักงานเราฟังเนี่ยหรือให้คนข้างนอกฟังว่าเอ๊ะไทยเบฟมันคืออะไรเนี่ยผมบอกว่า
อืม
เอานึกถึงภาพ A380 ซึ่งทุกคนรู้ว่าโอ้มันลำใหญ่อันที่หนึ่ง
อ่า
A380 ภาพมันลอยขึ้นมาลำใหญ่
อ่า
ของใหม่
อ่าฮะ
นะฮะโอเคผมก็บอกมันมีปีกใช่ไหมปีกมันก็มี4เครื่องยนต์4 เครื่องยนต์ก็คือทั้งลำนี่คือไทยเบฟ4 เครื่องยนต์ก็คือโออิชิ
อืม อืม อือฮะ
FNN
อือฮะ
นะฮะ IBHL คือบริษัททำ marketing ของเรา
ฮะ
นะครับแล้วก็ตัวFraser and Neave
อืม
FNN โออิชิเสริมสุข
อืม
นะครับ4เครื่องยนต์
ฮะ
นะครับหัวคือธุรกิจที่เราบุกไป นะครับเราก็บุกธุรกิจนะเราไม่ได้บอกว่าหัวคือทิศเหนือเราจะบุกไปทิศไหนก็ได้
อืม ฮะ อืม ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าหัวบุกไปไหนเนี่ยหางมันตามในระยะเท่ากันเลยเพราะมันคือเครื่องบินลำเดียวกัน
เออ อ่าฮะ
นะฮะหางคือหางเสือ
อืม
ที่ผมพูดว่า Thainess to the world คุณหนุ่มนี่คือล้อมาจากคำที่คุณหนุ่มผมคิด
อ่า
พอคุณหนุ่มพูดว่า พี่เราบุกไปที่ไหนก็ตาม
คุณหนุ่มนี่
คุณถาปนะ
สถาปนะอ่า
บอกว่า
โอเค
บุกไปที่ไหนก็ตามเนี่ยช่วยบอกได้ว่าผมมาจากเมืองไทยครับ
พี่ชอบจังเลยอ่ะไอเดียเนี้ย
ผมก็บอกว่า หัวเราบุกไปที่ไหนหางก็ตามเพราะนั้นธุรกิจบุกไปหางบอกไทยเนส
อืม อืม เอาคืนหัวผูกแล้วหางอยู่นี่คือบินขาท่อนสิใช่ไหมเออ
บุกไปหาง ไม่ได้อันนั้นมันเรียกว่างูคือตัวยาวขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
อันนี้เราเท่ากันบุกไปทางไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
ค่ะ
เครื่องยนต์นะครับปีกข้างซ้ายเราบอกว่าทำจากศูนย์ให้เป็นบวกหรือจากบวกให้เป็นบวกมากกว่าก็คือโครงการพวกไทย
อืม
Challenge นะครับที่เราช่วยเหลือทางด้านนักกีฬาพวกอะไรต่างๆให้เขาเข้าสู่สายอาชีพนะครับ
อืม ค่ะ อืม
สี่ ASEAN นะฮะช่วยบูมช่วย boost ช่วยเป็น catalyst ช่วยเป็นอะไรต่างๆปีกขวาเราทำหน้าที่จากลบให้มาเป็นศูนย์และให้เป็นบวกให้ได้เช่นพวกการช่วยเหลือสังคม
อือหืออือหือ อือหือ
เช่นพวก disaster recovery ต่างๆนะแม้กระทั่งไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวแจกผ้าห่มทุกปี 15 ปีแล้ว
อืม อือหืออือหืออือหือ
ปีละ 200,000 ผืน
อือหือ
นะครับปีที่แล้วใน15 ปี 3 ล้านผืนละ
อืม
cover ทั่วประเทศ
ฮะ
เราบอกว่าปีกซ้ายปีกขวาทำงานด้วยกันนะฮะขาดอันใดอันหนึ่งไปก็เครื่องบินตก
ฮะ
นะครับแต่ว่าผมก็มีแอบนิดนึงกิมมิคกับพนักงานบอกว่าแต่ A380 เห็นมันใหญ่ก็จริงนะ
อือหือ
แต่ที่นั่งก็จำกัด <laughs> เหมือนพี่ตู่พูดกับลูกน้องใช่ไหม
<laughs> ใช่
ถ้าคุณไม่พร้อมคุณไม่ได้เป็นครูคุณไม่ได้เป็นพนักงานบนเครื่องบิน
เออ กราวไปก่อน <laughs> อ่าใช่จะบินกับเราไม่ทัน
ก็บินไปกับเราไม่ทัน นะครับ อันนี้คือที่ผม
ค่ะ
ใช้ในการสื่อสารเท่านั้นเองครับพี่ไม่ได้มีอะไร
ค่ะทีนี้คำถามสุดท้ายนะคะมีเวลา1 นาทีก็คือว่าถ้าสมมุติ ASEAN เติบโตนะคะธุรกิจเติบโตอะไรไปเนี่ยประเทศเราก็ได้ดีไปด้วย
ครับ
GDP ก็จะเติบโต
แน่นอน แน่นอน
ทีนี้ GDP เติบโตเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงคือว่ามันจะมีเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำไหมเพราะการเติบโตเนี่ยบรรดาคนที่มีโอกาสมากกว่าเขาเอาไปหมดนี่ประชาชนคนธรรมดาเขาจะทำอย่างไรคะเพื่อได้มีส่วนแบ่งในนี้ด้วย
ครับเอาละผมว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเพราะว่าคนที่มีโอกาสตักตวงก็ตักตวงไปสมัยผมทำงานกับพี่ตู่เนี่ยว่าเรียกว่าคนอยู่คนละที่แต่ว่าอยู่ใน
อืม
industry เดียวกัน
ฮะ
ผมอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมพูดตลอดเวลาว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยต้องทำตัวเป็นฝายน้ำล้น คือว่าคุณกำไรไปเถอะเพราะตลาดหลักทรัพย์มีหน้าที่ที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโต
อืม